โออิชิคุนาเละโมเอะโมเอะดีม ขอบคุณนะฮะ สวัสดีฮะ เอ้าน้องห้ะหงิงเองดิ วันนี้ก็ไม่ได้มาเล่นเกมอ่ะ ออกมาเจอโลกภายนอกบ้างนะนี่ บรรยากาศสวยๆฮะ บริสุทธิ์มากฮะ พร้อมกับ พี เอ็ม สองจุดห้า เหมือนเดิม <laughs> เฮ้ย ก็วันนี้เราจะไปไหนฮะ อ่ะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ไปไหน เอ้ยเฮ้ย ก็ไม่ต้องเดาฮะ มันใน title ก็เขียนบอกไฮไลท์ก็บอกไป maid คาเฟ่ไงฮะอ่าแต่ทีเนี้ยห้ะหงิงอ่ะไม่ได้มาตัวตัวคนเดียวดิ มีเพื่อนมาฮะ นี่ เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ มีเพื่อนฮะ มีคนคบไง ดังนั้น เราก็จะไป maid คาเฟ่แต่ว่าเราจะมีภารกิจให้ทำนะ
อ่า
ก็คือเราจะต้อง สู้
สู้ใครคะสู้ใคร
สู้กับตัวเองเนี่ยแหละฮะคือ ก็คือเราพยายามที่จะต้องให้พี่เมธยอมรับว่าตัวเราเป็นส่วนหนึ่งของดินแดนแห่งนั้นนะ เราจะเอาทุกเมนูเลย เอาทุก option ที่ร้านเขามีอ่ะ ด้วยงบที่ ก็ก็จำกัดอันนิดนึง แต่แต่แต่เราจะสู้ฮะ โอเคไหม ไปกันฮะ ไปเจอกันที่ เอ็ม บี เค นะ โอเคนะ
ไป
นี่แบบโคตรเก่าอ่ะ เป็น transition ที่เก่าจัดๆอ่ะ นี่ ตอนนี้ห้ะหงิงก็อยู่ที่พารากอนนะ
เรา
ก็กำลังเดินทางไป เอ็ม บี เค นะ ทางนั้นที่เราแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร ก็ไปสถานีรถไฟฟ้า
เราไม่ไป
สนามกีฬาได้แต่เราไม่ไปเพราะว่าอะไร เผื่อมีเผื่อหิวคอนเทนต์นะดิ
อยากเดินเขาบอกว่าเราอยากเดิน
ใช่ อ่าใช่ฮะ อยากเดินอยากออกกำลังกายดิ อ่า ดังนั้นถ้าสปอนเซอร์เกี่ยวกับการออกกำลังกายก็ ซึ่งมันก็เข้าได้แต่แต่เมื่อกี้คือโยงโยงเละเทะอะ
ก็เข้าได้ น่าเกลียด
เห็นไหมล่ะเฮ้ยนี่ เราเข้ามาที่สยาม สยามที่อยู่ตรงข้างพารากอนนะเขาเรียกว่าสยามอะไร
อย่างเซ็นเตอร์
ตอนนี้อยู่สยามเซ็นเตอร์นะอ่า นี่ เฮ้ย เราหน้าใสมากเลยอะดูดิพอเราพอเราใช้อะไร
ฟิลเตอร์
อ่ะถูกต้อง <laughs> ถูกเอออันนี้แบบพูดพูดตรงๆแบบไม่อวยตัวเองนะ
ทำไม
รู้สึกว่าเนี่ยดูดีที่สุดในสยามแล้วอะไม่ดูดิ
ก็เรื่องจริงปะ
เฮ้ยเฮ้ยอันเนี้ยเออ
เออเรื่องจริงหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าดูดิ
อันนี้แปลกอันนี้แปลกเลย
เฮ้ย จริงอยากเดินอยู่ตรงเนี้ยสักสี่หมื่นชั่วโมงอ่ะได้ปะ <laughs> อ่ะคือตอนนี้ห้ะหงิงไม่ค่อยอยากกล้าอัดเท่าไหร่นะเพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์อะดิ
แต่ก็อาจ
แต่ก็อัดไว้ก่อน
เผื่อได้
เผื่อใช้เขาเรียกว่าเทคโนโลยีไง เทคโนโลยีอะไรเหมยตู้ในการไปแต่งรูปไม่เกี่ยวเลยอ่ะ
ไม่เกี่ยวว่า
<laughs> อ่านั่นแหละฮะเผื่อใช้เทคโนโลยีนะจริงๆแล้วห้ะหงิงอ่ะคลิปที่ห้ะหงิงลงนะก็มีอันที่โดนตัดลิขสิทธิ์ไป ไปหนึ่งคลิปแล้วก็
อันนี้คือโดนไปแล้วด้วย
โดนโดนโดนไปแล้วหนึ่งแล้วก็โดน เขาเรียกว่าไม่ได้รับเงินไม่เต็มจำนวนอีกหนึ่งเอาจริงไม่น่าออกมาข้างนอกเนาะนั่งเล่นเกมอยู่ในห้องนะ <laughs> เออไม่ไม่ทำแล้วไหม
หยุดหยุด
นั่งเล่นเกมอยู่ในห้องปะ
ต้องไปเมดคาเฟ่ก่อน
ปะก็ได้ตอนนี้นะห้ะหงิงก็มาถึงหน้า อ่า เอ็ม บี เค แล้วนะ ต่อไปก็จะอะไร
ไปเมดคาเฟ่
ก็ไปเมดคาเฟ่แต่ ปัญหาตอนนี้มาอีกแล้ว
ทำไมอ่ะ
คือเมดคาเฟ่ใช่ป่ะมันมีมันมีอยู่สองชั้นซึ่งห้ะหงิงก็ไม่แน่ใจว่าเราจองไปชั้นไหนอะดิ ไม่ก็ไปน่าจะชั้นเจ็ดว่ะ
ชั้นเจ็ดเลยเหรอ
ถูกต้อง <laughs> ถูกต้องเหรอแต่เมื่อวานถ้าจำไม่ผิดอะโทรไปบอกเขาชั้นเจ็ด
ใช่เหรอ โอเค
อ่า
เราก็วันนี้ก็ฉีกเลยก็ไปชั้นสอง
หา <laughs> เฮ้ยมันเฮ้ย
<laughs> ก็ฉีกฉีกไง
ล้ำเกินไอสไตล์เหรอ
เออ
ไม่ใช่นะเนี่ยโง่ อันนี้มันคือความโง่ฮะ มาแล้วฮะแล้ว
เจอบันไดเลื่อนแล้ว
ในที่สุดเราก็อ่ะปัง บันไดเลื่อนดิเราก็ไปชั้นเจ็ดนะชั้นเจ็ด อ่าเฮ้ย เห็นไหมเนี่ยมันประจักษ์อะ บิวตี้สแตนเลสอะดิ
สนิท
เออประจักษ์เกินแต่จริงๆอันนี้คือเป็นการพูดเล่นนะ เขาเรียกว่าอะไรเป็นการเสริมสร้างความมั่นใจ
ให้ตัวเอง
ให้ตัวเองเออแม้มันจะผิด ผิดมหันต์ก็ แต่จริงๆเออมันมันช่วยได้เว้ยเวลาที่เราแบบเจอคนเยอะๆแล้วเราอายมากๆเนาะให้เราคิดตัวเองอ่าพูดกับตัวเองไว้เลยฮะว่าเราแม่งสวยชิบหายเลยหล่อชิบหายเลยอย่างเงี้ยเข้าใจปะอ่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนะ ประเด็นตอนนี้คือเราต้องไปชั้นเจ็ดนะทุกคนซึ่งเราหาบันไดเลื่อนขึ้นไม่ได้ เอออันนี้มันเป็นบันไดลงหรือเปล่าทางขวาเรา แต่ตรงนี้ถ้ามันขึ้นไปอ่ะมันคือชั้นหกแต่ว่ามันเป็น เอส เอฟ Town นะไม่แน่ใจว่าคือถ้าแบบว่า ถ้าห้างจ้างอ่ะ
อืม
เราก็จะแบบว่า
เดินง่ายมาก
เออมันมันเดินง่ายแล้วเราก็จะรู้ทุกอย่างเขาเรียกว่าแบบ เราฉลาดขึ้นเลยอ่ะ
เราเดินถึงเลย
ใช่เราจะไม่มีความสงสัยใดๆเลยฮะอ่าตอนนี้ก็ เหมือนจะใกล้ความจริงสุดๆแล้วฮะ อ่าเห็นไหมล่ะเราใช้เวลาทั้งหมดในการเดินมาเมดคาเฟ่กี่ชั่วโมงฮะ
สองชั่วโมง
สองชั่วโมงฮะ เวนเอ้ย นี่เห็นไหมล่ะ นี่ นี่ ถึงแล้วดิเฮ้ยเอาฮะ ไปข้างในกันดีกว่าฮะมา
เข้าสู่ Dreamland ไปด้วยกันเนาะอ่ะนะในสาม
โอเคฮะได้ฮะ สอง
สองหนึ่งปิ้วปิ้วปิ้วเย้
หนึ่ง
ยินดีต้อนรับสู่ดินแดนแห่งความฝันนะคะในท่านคุณหนู
ขอบคุณนะ อ่าหญิงก็ได้เมนูที่หญิงต้องการแล้วฮะก็คือน้องหมีห่มผ้าฮะแล้วก็ นี่ข้าวแกงกะหรี่สุดน่ารักเหมือนห้ะหงิงเลยดิแล้วห้ะหงิงก็จะเอาอันนี้ฮะนี่ live set ด้วยนะเออเอาดิ จะมีโชว์ด้วยฮะเดี๋ยวมาดูฮะว่าจะเป็นยังไงนะอ่านี่ฮะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นเวทีที่น้องเมดจะมาเต้นนะนี่แล้วเราก็ซื้อเนาะซื้อ live show ฮะ อ่าแล้วห้ะหงิงก็จะทำการ เนียนๆแล้วนะจะสั่งแล้วนะจำได้ใช่ไหมว่ามีอะไรบ้างโอเคฮะ สามสองหนึ่งนะ สามสองหนึ่งทำพร้อมกันนะอ่า
โอเค
เนียนเนียน เนียนเนียน นี่เป็นไงล่ะเห็นไหมล่ะ
แล้วก็เนื่องจากว่าในท่านกับคุณหนูนะคะ ได้ทำการสั่ง live show เนาะน้องเมย์จะขออนุญาตประกาศด้วยนะคะ
ได้ฮะ
ทุกท่านคะในท่านตอนนี้นะคะ ได้ทำการสั่ง live set ด้วยแล้วค่ะ เย้ ありがとうございますเนาะเนียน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 มวยมวยคิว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 มวยมวยเนียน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 มวยมวยคิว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 มวยมวย
ไม่ไม่ ไม่ไม่
เย้
ขอบคุณฮะขอบคุณมากฮะ คือตอนนี้ห้ะหงิงอะต้องก้มมาคุยหน่อยเพราะว่าอ่าคือใช่คือห้ะหงิงอะไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอะไม่ได้เป็นสปอนหรือว่าเขาไม่ได้จ้างมารีวิวนะถ้ามาถ่าย
ต้องก้มไง มันจะติด
vlog ด้วยกันเองเนี่ยฮะเขาจะต้องพยายามไม่ให้เห็นหน้าเขานะถ้าสมมติว่าอ่าเห็นหน้าจริงๆอ่ะก็ต้องเซ็นเซอร์นะนี่คือเป็นกฎที่แบบว่าต้องต้องทำเลยนะอืม
เอออิชิคุนาเระมวยมวยบีบอย่างนี้นะคะทำไปด้วยกันนะหนึ่งสองสามเอออิชิคุนาเระ
โอเคฮะ โอ้ยชิคุนาเละ
มวยมวย
โมเอะโมเอะ
บี
บีม
เย้ ทานให้อร่อยนะคะ
ขอบคุณนะฮะ เฮ้ยชอบ ชอบมาก ชอบให้หญิงอาจจะได้ไล่ทุกทุกเมนูเลยนะ
แล้วเราสั่งอย่างช่ำ
ชอบ
Special ลอตโต้ snack คูปองนะคะ เดี๋ยวเชิญในท่านส่งได้เลยนะ
เนี่ย เออ
อะเนี่ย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 จับได้อะไรนะเนี่ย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 จับได้อะไรนะเนี่ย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 จับได้อะไรนะเนี่ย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 ได้เป็นเฟรนช์ฟรายค่ะ
อ่า เรื่องอะไร อ่ะ อ่ะ เนี่ย ได้เป็นเฟรนช์ฟรายฮะ
เฟรนช์ฟรายหนึ่งจานนะ
อ่าเฮ้ยได้เฟรนช์ฟรายฟรีเลยฮะเฮ้ยเรามีดวง
เลิศ
เรามีดวงหรือเปล่าวะแต่แต่ก็โอเคนะถ้าถ้ามาหลายๆคนอ่ะคือคุ้มจัดเลยฮะใช่เพราะว่ายิ่งสั่งเยอะมันจะได้ของฟรีเพิ่มอย่างเงี้ยอืมหนึ่งสองสามเนี่ยเนี่ย
พร้อมกันนะคะสามสองหนึ่งโออิชิคุนาเระคุมะคุมะ
โออิชิคุนาเละ คุมะ คุมะบีม
บี เย้ ทำให้อร่อยนะคะ
แต่น้องหมา
เฮ้ยถ่ายถ่ายไว้ขอบคุณฮะ
มันก็ขึ้นหัว เย้ทำให้อร่อยนะ
ขอบคุณฮะ เห็นไหมเอ้ยเห็นไหมเอ้ย อ่ะเขามีบริการวาดรูปน้องหมาให้อย่างเงี้ยนะเฮ้ย เอาจริงคือ เขาเรียกว่าอะไรบรรยากาศในร้านอ่ะคือมัน
เออบรรยากาศน่ารัก
feel feel ดีนะแบบว่า เวลาที่เขาทำทำผิดหรือสะดุดหกล้มอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะ in character หมดเลยนะใช่ไหมตอนที่เขาสะดุดล้มสักอย่างเนาะเขาจะอ่าจะมีเสียงว่าเป็นเงี้ยวอย่างเงี้ยฮะอืม
อ๋ออ๋ออ๋อ
โออิชิคุนาเระ
โออิชิคุนาเละ
ฮาโตะฮาโตะบี
ฮาโตะฮาโตะ บีม
เย้ ทานให้อร่อยนะคะ โออิชิคุนาเระ
โออิชิคุนาเละคุมะคุมะบ
บี
ี
เย้ทานให้อร่อยนะคะ
ม ขอบคุณนะ น่าจะมีอีกประมาณสี่หมื่นเวทฮะแบบ
โออิชิคุนาเระมวยมวยบี
โออิชิคุนาเละ โมเอะโมเอะบีมเย้
เย้ ทานให้อร่อยนะคะ
อ้าวขอบคุณนะคือตอนนี้ห้ะหงิงก็ขอให้เขาพอมา live show แล้วนะเดี๋ยวไปดู
สวัสดีคุณหนูในท่าน
live show ฮะมันเป็นยังไงฮะอ่า
จะเป็นคุณหนูในท่านท่านไหนกันนะเดี๋ยวช่วยทำท่าเนียนเนียนให้น้องเมย์ดูหน่อยได้ไหมเอ่ยน้องเมย์ยังไม่รู้เลยว่าในท่านไหนโอเค
เอาเลย
เนี่ย เนี่ยเนี่ย
เย้ก็เป็นคุณหนูในท่านจากตรงนี้นั่นเองค่ะขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณ
เย้
ตอนนี้อ่าถ่ายไม่ได้แล้วเดี๋ยวให้หญิงเต้นให้ดูนะ เดี๋ยวให้หญิงจะเต้นให้ดูนะโอเคไหม ก็ก็ ติดลิขสิทธิ์ไหมวะ โดนลิขสิทธิ์ไหมนะจะโดนลิขสิทธิ์ไหมวะเย้ น่ารักมาก
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการแสดงจากผู้ประกาศจ้าทุกคนสนุกกันไหมคะ
สนุกมากครับสนุก
ถ้าสนุกขอเสียงปรบมืออีกรอบได้ไหม
เฮ้ สิ่งที่น่าเสียดายคือไอ้นี่อะดิไม่เราไม่เห็นละใช่ไหมฮะเออเขาไม่ให้ถ่ายวิดีโอขณะไลฟ์นะ
โอ้ แต่ว่าห้ะหงิงเต้นแรงมากค่ะ
ใช่ไหม
ห้ะหงิงตัวแทนได้เลยว่า
บอกเลยว่า เป็นพี่เมดได้อะ
ห้ะหงิงโนหนึ่งอยู่
จริง ถ้าใครจินตนาการภาพไม่ออกก็จินตนาการให้หญิงใส่ชุดเมดแล้วก็ทำอย่างเมื่อกี้ฮะ
ดูห้ะหงิงแทนได้
ใช่ดูดูแทนได้เลยนี่อันนี้ของหวานให้หญิงก็มาแล้วนะแต่ให้หญิงลืม ลืมไล่เวทใส่กล้องอะดิฮะ มันไล่เวทแก้ได้มาโอ้ยชื่อขนาดเลย โอ้ย โอ้ยบีม
อย่างเท่
ไล่เวทต้องหอบนะถ้าถ้าไล่เวทแล้วไม่หอบอันนี้คือคือปลอมนะจริงอันนี้คือให้หญิงอ่ะ ผู้รู้ของจริงฮะผู้รู้ทางเวทอะดิ
Ending Fairy
ใช่ ending fairy เท่านั้น ผู้มีเวทในด้าน
หอบ
ในด้าน beauty ฮะจบ ไปกินดีกว่าฮะมา นี่ครับขอบคุณฮะครับเบ๊ ครับ ครับขอบคุณครับ นี่ เป็นไงล่ะเห็นล่ะ
ありがとうございます
เราเก่งไหมคือจริงๆอ่ะมันจะสนุกกว่านี้ถ้าเราอ่ะถ่ายถ่ายได้ทั้งหมดเนาะคืออ่ะที่ที่มันดูแบบว่ามุมกล้องอ่ะมันจะอยู่แบบว่าแช่แช่หน่อย
เห็นหน้าเขาได้
เพราะว่ามุมกล้องมันต้องปลอดภัยอ่ะอ่ะเท่าเท่าที่รู้มานะ
ใช่
คือเขาต้องจ้างเรา
อืม
ใช่ถ้าถ้าถ้าเป็นงานจ้างอ่ะอ่ะมันจะเข้าไปถ่ายได้แบบว่าเห็นเห็นทุกคนเลย เออถ้ามันถ้ามันมีโอกาสนั้นล่ะก็
เราจะถ่ายทุกคนเห็นเลย
เออ จะจะยืนเต้นคือคือว่าหญิงจะใส่ใส่ชุดนั้นเลยอ่ะชุด maid อ่ะ อืมแต่นี่คือเหมือนใส่ชุด maid ไปก็
ก็ไม่เห็นอยู่ดีเออ
ก็ไม่เห็นอยู่ดีอ่ะเออก็เห็นแค่แค่หน้าหญิงอะเด็กก็เลยแอบแอบเสียดายนิดนึงอาหารเหรอ
ใช่ใช่ใช่ อืม
ตามตรงก็คืออ่ะข้อดีก่อนนะคือ portion มันใหญ่
พอชั่นใหญ่มาก
portion เยอะมากๆอืม
ปอบกินแบบว่าจานหนึ่งก็หนึ่งถึงสองคนก็เอาอยู่อ่ะ
ใช่รู้สึกว่าราคาถามว่ามัน เห็นเห็นคนคนจะบอกว่าเออราคามันสูงแต่
สูงนะ อืม
นี่ว่าไม่ได้ขนาดนั้นว่ะเพราะว่าถ้า
ไม่ได้ขนาดนั้นถ้าตาม portion เรามันมันโอเค
ใช่ตาม portion อ่ะหนึ่งจานมันคือสองสองคนนะแต่เรื่องความอร่อยอ่ะอันเนี้ยสำคัญละ เราให้กลางๆว่ะ
นี่ให้กลางๆเหมือนกันรู้สึกว่าแบบว่า
อ่ะ อร่อยแบบว่าก็ก็อร่อยอ่ะแต่แต่ไม่ได้แบบว้าวฟู
ทั่วไป ไม่ว้าว
หาฟูว้าวไม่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 อย่างนั้นนะ
ฮับฟู
มันก็เข้าใจได้เพราะว่าเขาไม่ได้เน้นอาหารไงล่ะ
ตอนนี้ entertain
ร้านเขาใช่ร้านเขาเน้น entertain นะเราถ่ายไม่ทันอ่ะทั้งตอนเต้นแล้วก็ตอนที่เขาแบบสะดุดล้มหรือทำอะไรอย่างเงี้ย
เต้น อ๋อใช่ใช่ใช่เขาคีบคามากเลยนะ
เขาจะ เออคลิปคลิปใครอ่ะคลิปข่าวเวอร์เฮ้ย
คีบคา
เข้าใจปะเออสะดุดล้มเขาจะลองอย่างเงี้ยเดี๋ยวทำให้ดูนะ
อ่าอ่าอ่า
นี่ตอนสะดุดล้มนะเขาจะอย่างเงี้ย เงี้ยว อย่างนี้เลย
อย่างนี้เลยเป๊ะเลย
อย่างนี้เลยเขาเอ็น พี ซี ด้วยสามวิ
อืม
ตอแหลเนี่ยไม่มีนะแต่ว่าแต่แต่ถ้าถามว่าคือเขาร้องอะเขาร้องเงี้ยวอย่างเงี้ย เออ
แต่เขาคลิปคามากคลิปคาแบบจนจบเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่เขาเขา keep character ไม่เราลองคิดดูดิเขาทำแบบว่า ทั้งวันอะให้หญิงคิดว่าถ้าคนแบบว่า เห็นน้องๆหลายๆคนสนใจอยากเป็นไอดอลใช่ปะ ถ้าสมมติว่าเราทำงานเคยมีประสบการณ์ทำงานเป็น maid มาก่อนอะ
อืม
เป็นโปรไฟล์ที่ดีว่ะสำหรับต่อการไปด้านเนี้ย
อุ๊ย เพราะว่าถือว่า entertain เก่ง
ใช่ใช่มันจะถือว่าเป็นคนที่ entertain เก่งแล้วก็มีความอดทนแบบสูงปี๊ดอะ อืมจริงๆนะมันต้องอดทนอะเออลองคิดดูว่าถ้ามีห้ะหงิงอย่างสิบตัวอย่างเงี้ยเข้าไปในร้านอะยังไงเอ่ย
เอออันนี้จริง เออทุกโต๊ะอ่ะคิดดูว่าแบบว่าถ้าเกิดแบบว่า
ใช่ไหม ถ้าทั้งตัวมันมีแต่ห้ะหงิงสิบตัวอย่างเงี้ยลองคิดดูดิ
เราสั่งอย่างเงี้ยทุกโต๊ะอ่ะโอ้โหไลฟ์โชว์ช่ำ
เออ ใช่ไหมคือ ก็เป็นโปรไฟล์ที่ดีอะเขาพอเห็นแล้วแบบว่าเฮ้ยเคยทำงานที่นี่หรอก็
อืม
skill ไม่ธรรมดานะต้องเต้นได้นะ
มีไม่ได้
ชิบหายเราทุกคนคือห้ะหงิงอ่ะกะว่าจะมาสรุปแบบว่าราคากับที่เรากินเนาะค่าใช้จ่ายชิบหายเลยว่ะ
เออใช้จ่ายอ่ะ
แต่ห้ะหงิงอะจำราคาได้ก็คือพันเก้านะ
เออสั่งไปทั้งหมด
มันอาจจะดูน่ากลัวนะแต่ว่าพันเก้าอ่ะมันมีเราเราสั่ง
ได้สี่อย่าง
live show อ่ะถ้าเราถ้าเราตัด live show อ่ะพันเก้าลบหกเก้าเก้า แล้วห้ะหงิงที่ที่เราสั่งมามันสั่งเยอะเวอร์อยู่แล้วอะอาหารสี่อย่างข้องหวานสองนี่ก็เป็นโพลารอยด์ฮะที่ห้ะหงิงไปถ่ายมากับน้องเมดนะอ่ะ
อืม ได
เป็นไงฮะน่ารักไหมฮะ นี่
โอ้โหเลยเหรอ
โอ้ย <laughs> สุดๆอ่ะอ่าถ้ามาครั้งแรกเนาะเราน่าจะสั่งแบบว่า
สั่งเยอะ
สั่งสั่งเยอะนิดนึงอ่ะมันก็จะได้ฟรีไลฟ์รอบหน้า
เขาเลย ใช่แล้วเราน่าจะได้
อ่า สาขาไหนก็ได้นะสามสาขาก็มีที่
อืม
เอ็ม บี เค ชั้นเจ็ดชั้นสองแล้วก็
ฟิวเจอร์รังสิต
ฟิวเจอร์รังสิตอ่าเราก็ได้แท่งไฟนี่ด้วยฮะ นี่ เห็นไหมล่ะ
น่ารักสุด
สุดๆอ่ะ ตอนนี้ฮะเราก็กำลังจะไปที่ siamscape นะ
ๆเราไปทำอะไรนะ
อะไร ไปทำอะไร
ช็อตช็อตเลย
อ่ะก็คือห้ะหงิงอ่ะไม่เคยไปแค่นั้นแหละก็เลยอยากลองไปนี่ห้ะหงิงมาถึงนะทางเข้าของ
ช็อตดิ
siamscape นะ อ่านี่ก็เป็นบรรยากาศภายในของ siamscape ที่เราเพิ่งเข้ามานะก็ อ่า
ก็
คิดว่ามันก็เป็นห้างเป็นห้างได้ไหมก็คือมันอาจเท่าที่เห็นตอนนี้ก็คือเป็นแหล่งรวมคลินิกอะไรประมาณนี้นะอืมแต่จุดที่เขาชอบไปก็คือตรงข้างบนใช่ไหม
ห้างห้างหนึ่ง เออ ใช่เราไปข้างบนกัน
ถ่ายรูป something ใช่ไหมฮะ
อืม
ขอบคุณฮะ
Oh my god
คำถามในหัวมันเยอะมากอะ หนึ่งละคือ
Oh my
มาทำไมเออนั่นแหละ
สองคือ
ก็มาทำไมอ่ะแต่ไม่เป็นไรอ่ะนี่ไงเราได้วิวที่สวย
มาทำไม อ่า
เออนี่เห็นไหมล่ะ ตอนนี้คือเขามาถ่ายรูปรับปริญญานะแล้วก็ใช่ฮะรูปรับปริญญา แล้วก็ถ่าย vlog ด้วย ก็ก็คือตัวเรานี่แหละที่ถ่าย vlog อ่ะเออที่ถ่าย
เราเนี่ยแหละที่ถ่ายวอ
vlog ก็คือมีแค่ตัวเราแล้วเราอ่ะตอนนี้คือเดินกลางผู้คนอ่ะ ไม่ได้ถามว่าอายไหมมันก็
นิดนึง
ก็นิดนึงแต่ถ้ามันแปลกไหมมันก็ไม่ได้แปลกไปใครๆก็ ทำตัวประหลาดกันทั้งนั้นแหละฮะ <laughs> ไอเนี้ยอันนี้คืออะไรโดนแม่บังคับถ่ายอะดิ อ่าตอนนี้เราก็กำลังเดินไป
ฮะ
บี ที เอส นะเพื่อที่จะไปสถานที่ใหม่ที่คาดว่าน่าจะไป
พารากอน
พารากอนไม่ก็เอมบาซี่อ่ะอาจจะไปเอ็มพารากอนก่อนเพราะว่า
ไปพารากอนก่อน
มีสิ่งที่ต้องให้ทำนะไปพารากอนไปซ่อมเขาเรียกอะไรไม้เซลฟี่ อ่ะไม้เซลฟี่ตอนนี้ที่ห้ะหงิงใช้มันใช้ไม่ได้นะต้องไปบิ๊กคาเมล่า
อ๋อ อืม มันถือได้อย่างเดียว
อืม
ทำไมต้องเป็นหมา
เนื่องจากห้ะหงิงงามมีความที่ชอบ หมาเป็นอย่างมากในระดับที่ว่าถ้าเกิดชาติหน้าอยากเกิดเป็นหมา
Oh my god.
อันนี้เรื่องจริงนะขอแบบทุกวันเลย
อ่ะ
เออแล้วก็เคยมีเพื่อนในจินตนาการด้วย
เป็นหมาเหรอ
ใช่ฮะ ให้จิตใจอีกจิตใจหนึ่ง เป็นหมา อันนี้เรื่องจริงนะ
เฮ้ย
เออมั่นใจว่าทุกคนหลายๆคน
มันมี story นะ
เออหลายๆคนในนี้ก็เป็นเธอก็เป็นใช่ไหม
ยังไง
เอา <laughs> เฮ้ยเอาไม่เป็นกันเหรอต้องมีสักคนอ่ะในคนที่ตามห้ะหงิงนะก็นั่นแหละฮะก็ feel นั้นมีเพื่อนจินตนาการเออพวกเราก็ไม่ได้แปลกเนาะ
อืมไม่แปลก
นิดนึง
นิดนึง
<laughs> เอานิดนึงแต่มันก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนไง
อันนี้
<laughs> ก็ก็อันนิดนึงอ่ะ
เรื่องนี้ก่อนเราเรื่องเพื่อนในจินตนาการก่อนมันยังไง
อ๋อก็คือ เป็นหมาเลยฮะหมายถึงว่าเรา feel ว่า cover ตัวเองอ่ะเป็นหมาเลยอ่ะเข้าใจไหมจะให้ทำตอนนี้ก็ก็ก็อายอยู่นะ
เห่าเหรอ
อันนี้คืออายแล้วเออใช่มันอายแล้ว
มันได้อยู่
ใช่หมายถึงว่า ก็ประมาณนั้นแหละฮะก็คือให้ตัวตนหนึ่งอ่ะเป็นหมาแบบเป็นหมาเลยอ่ะที่ให้หญิงอยากเป็นจริงอ่ะคือให้หญิงอยากเป็นลาบราดอร์นะแต่ที่ว่ามันจบด้วยอีฮัสกี้เนี่ยเพราะว่า
อะไร
ในโปรแกรม Virtual Anime อ่ะ ที่อยู่ในคอมอะฮะมันมีแค่พันธุ์ฮัสกี้ ซึ่งถ้ามันจะเป็นพันธุ์อ่าลาบราดอร์มันต้องเสียตังค์เพิ่ม เจ็ดพัน บาทเลยดิ แล้วมันมีเงินเหรอมันไม่มีเงิน ให้ทำยังไงอ่ะ
อะไรละ
ที่หญิงใช้อ่ะเอ๊ะมันฮัสกี้หรือชิบะจำไม่แน่ใจแต่
ฮัตกี้
อันนี้เป็นฮัสกี้แต่ว่าตัวในเกมอ่ะน่าจะเป็นชิบะมั้ง
ชิบะ
เออให้หญิงก็พยายามทำให้หน้าน้องชิบะเป็นลาบราดอร์มากที่สุด เพื่อนที่มหาลัยของให้หญิงอะรู้กันหมดเลยนะ
ว่า
เวลาเล่นอะเวลาเล่นกับเพื่อนก็จะ ให้ตัวเองอะที่ร่างเป็นหมาออกมาเล่นกับเพื่อน
อ๋อ
ว่าต้องมีคนเป็นแบบให้หญิงดิแต่อาจจะไม่ประสาทแดกเข้านี้ปะ มันต้องมี ทำไมล่ะเออไม่ได้แปลก
ต้องมีแหละเนาะ เออไม่แปลกไม่แปลกใช่ไหมไม่แปลกเนาะ
ทุบหน้าเลยใช่เห็นไหมเห็นไหมล่ะเออ ตอนนี้ห้ะหงิงอ่ามีเรื่องอยากที่จะ เชิงปรึกษานะไม่แน่ใจว่าสิ่งที่ห้ะหงิงจะทำต่อไปมันถูกหรือเปล่าอยากจะช่วยอุดหนุนคุณยายคนนั้นนะแต่ทีเนี้ยห้ะหงิงอะไม่ไม่แน่ใจว่าที่เขาขายของอยู่ตรงนี้มันมันถูกกฎหมายหรือเปล่า
อืม นี่ก็ไม่รู้
แต่แต่ถามจากใจเออก็อยากจะช่วยจะได้นั่นแหละก็รู้สึกว่าเอออยากช่วยอ่ะ
โอ้
แต่ไม่แน่ใจว่าว่าเออ
ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่า
ถ้ายังไงก็ ทุกคนช่วยสามารถติบอกได้นะว่ามันมันควรหรือไม่ควรหรือยังไงอืม
เออ แต่เราก็ทำในฐานะที่แบบว่า เราอยากช่วยจริงๆเอาอย่างนี้ดีกว่า
ไม่รู้อ่ะไม่แน่ใจเลยฮะ อืมตอนนี้ห้ะหงิงก็อยู่ที่พารากอนนะเพื่อที่จะมาบิ๊กคาเมล่าแล้วเราก็จะไปกันชั้นที่
สี่
เดี๋ยวก็เจอเออมันเดินไปเถอะมัน
ไม่กล้าปากด้วยค่ะ
เออมีตาก็มองฮะใช่ไหมเห็นไหมล่ะ
อย่าแรงดิ
ขอโทษฮะเนี่ยห้ะหงิงจะมีวาสนามีบุญวาสนาได้เข้าร้านพวกนี้ไหมฮะบอกเลยว่าถ้าคนที่ตามสมัครสมาชิกช่องห้ะหงิงอ่ะบอกเลยว่าคุ้มดิเฮ้ยบอกเลย
จะได้อะไรบ้างบอกเขาไปก่อนเกริ่นไปก่อน
กระเป๋า Hermès ใบละแปดล้านนะเอาไหมอันนั้นก็เยอะเยอะเกินหรอ
เราไม่ไม่ซื้อชาแนลเมื่อกี้วะ
เยอะไปนะ เอาเอาอันนั้นอันนั้นเยอะไปนะไม่มีถึงนะ
ชาแนล ใส่ซอง
อ่าถ้าตอนนี้ห้ะหงิงก็คือเดินเหนื่อยมากนะแล้วยายน้ำฟ้าสวรรค์เขาก็โทรศัพท์คุยโทรศัพท์ธุรกิจพันล้านนะอ่ะระหว่างรอห้ะหงิงก็ขอแบบว่ามานั่งระบายอะไรนิดหน่อยก็คือห้ะหงิงอะเริ่มสงสัยกับคำว่าคอนเทนต์แล้วฮะเออคอนเทนต์มันแปลว่าอะไรวะคือห้ะหงิงอะไปเจอคนคนนึงมาเขาอะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการด่าเพื่อนแล้วเขาเหมือนด่าในที่ที่แห่งหนึ่งซึ่งเขาตะโกนด่ากันไปด่ากันมาใช่ไหมแล้วมันก็ทำให้บรรยากาศรอบข้างนั้นนะมันเสียฮะแล้วทีเนี้ยถ้าจะไม่ผิดนะเหมือนเขาก็บอกว่าเอ้ามันก็แค่คอนเทนต์ไม่เห็นเป็นอะไรเลยก็เลยรู้สึกว่าเอ้าเราใช้คำอ้างอย่างนี้ได้หรอวะถ้าสิ่งที่ห้ะหงิงทำแบบ vlog วันนี้เออทำคอนเทนต์วันนี้ฮะมันไปเดือดร้อนใครก็สามารถช่วยกันเตือนได้นะคือห้ะหงิงก็จะพยายามทำให้มันไม่ไม่เดือดร้อนใครอะฮะเออนั่นแหละฮะก็ประมาณนั้นตอนนี้ก็นางน้ำฟ้าสวรรค์ก็ทำธุรกิจหมื่นล้านของนางเสร็จแล้วนะก็จะไปชั้นสองกันครับตอนนี้คือห้ะหงิงเดินขึ้นมาชั้นสี่เออจำชั้นผิดแต่ร้านมันอยู่ชั้นสองก็อ่าระวังบันไดเลื่อนนะอ่าเห็นไหมล่ะนี่
แต่ร้านอยู่ เขาบอกว่าเธอแปลอิงเร็ว มีเทคนิคปะ
แปลเองเร็วเหรอเทคนิคก็คือมั่วบ้างถูกบ้างอ่าแต่ส่วนใหญ่อ่ะ
อืม ไม่ได้ความรู้ค่ะ ไม่ได้อะไรเลย
ไม่แต่ส่วนใหญ่เขาเรียกว่ามันจะไม่อ่าการแปลมันจะไม่ exactly meaning ตามนั้นอ่ะหมายถึงว่าจะไม่จะไม่แปลถูกไปร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่
แค่ feeling เหรอ
แต่ความหมายอ่ะความหมายโดยรวมอ่ะยังเหมือนเดิมเอออย่างเช่นสำเร็จกับทำได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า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 
บางทีห้ะหงิงก็จะพูดก็พูดแทนกันได้เลย
อ๋อแบบ
เออก็คือแบบว่ามันเห็นคำไหนออกก่อนก็จะพูดออกไปเลยฮะถ้าพูดถึงเรียนอิงเรียนอิงหรอตอนมัธยมเคยอยู่ห้อง English โปรแกรมฮะเอ้าอย่างไงล่ะ เฮ้ยธรรมดาไหมเนี่ย หมาอินเตอร์
หมายอินเตอร์เอาเรื่องเหมือนกันนะ
เออแต่หมายว่าเออก็เคยอยู่ห้อง English Program นั่นแหละฮะเป็นห้องที่เรียนภาษาอังกฤษเยอะเหี้ยๆเลย
อ่า
<laughs> แล้วนั่นแหละแต่ว่า ถามว่าเก่งอังกฤษขนาดนั้นไหมก็ไม่นะเพราะว่า อาจจะโดยส่วนตัวไม่ได้แบบว่าคลั่งไคล้ในภาษาอังกฤษขนาดนั้นอ่ะก็คือถ้าพวกศัพท์ยากๆเกินอย่าง TOEFL ไอเอล อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
อันนั้นอ่ะก็จะจะจำเฉพาะไปสอบเลยอ่ะเพราะว่าในชีวิตจริงอ่ะ
ไม่ได้ใช
ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
้
ที่จะเจอจริงเทคนิคการแปลนะถ้ายากเกินข้าม <laughs> ใช่แต่มันจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะมันจะรู้เรื่องอยู่แล้วว่ามันเขาพูดในเชิงบวกหรือเชิงลบ
อ่าว่าประโยคนั้นมัน feel ไหนมันแปลประมาณไหนแต่ไม่ต้องเป๊ะไม่ต้องเป๊ะ
ใช่ อืมเออขอขอให้เราเข้าใจว่าอ่ะประโยคนั้นอ่ะมันเป็นทางบวกหรือทางลบ
อืม
มันก็แปลแปลได้แล้วอ่ะ ประมาณนั้นฮะใช่เห็นไหมล่ะ
ดี
เฮ้ย my god ไอ้มันสมองว่ะเพิ่งเกิดมาเพิ่งเคยมีคนถามเกี่ยวกับมันสมองว่ะ
เลิศ Beauty Brain Standard
Beauty Brain Standard เห็นไหมล่ะ ไม่ใช่มีแค่หน้าตาที่ดีจ้ะ อ่ะดิสิ
แต่อะไรที่ดีด้วยค่ะ สมอง
สมองโหเรียน feel ไหนเรียนแบบบ้าคลั่งอ่ะเกาหลีมาดูงานก็ได้อ่ะ <laughs> ก็คือเรียนเรียนจันทร์ถึงอาทิตย์ ไม่มีวันหยุด ใช่ปิดเทอมด้วยจันทร์ถึงอาทิตย์ไม่มีวันหยุด
ฮะ
ก็คือ
เฮ้ยถามจริง
วันธรรมดาจะเรียนตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งถึงหนึ่งทุ่ม
เรียนไปสอบปะ
อืมเป็นเหมือนแบบเด็กห้องเรียนเนี้ยเหมือนเพื่อเอาไปสอบอ่ะจะเป็นห้องที่แบบว่าห้องอื่นเขาจะไปเข้าแถวกันใช่ปะ
เออห้องนี้เรียนเหรอ
แต่ห้องห้างหญิงอ่ะจะนั่งเรียน <laughs> จะนั่งเรียนตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่ง
ปิดเทอมก็เรียนเหรอ
ปิดเทอมก็เรียนแต่ว่าปิดเทอมจะมา late หน่อยแบบเก้าโมงอะไรอย่างงี้ซึ่งอ่าที่เขาเรียนหนักอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาอยากให้ อีห้องเนี้ยอีห้อง gifted เนี้ย มันเรียนจบตั้งแต่มหกเทอมเอ้ยมห้าเทอมหนึ่งใช่มห้าเทอมหนึ่งคือเขาอยากให้เรียนจบ จบมหกเลย
จบอะไรอ่ะจบเนื้อหามหก
ใช่จบทั้งหมดเลยแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นแบบแบบว่าเวลาไปติวเวลาไป อ่าฝึกทำข้อสอบแต่ห้องนี้มันก็จะกลายเป็นแบบว่าเด็กเด็กสวนเยอะอะไรประมาณนั้นแหละฮะ
งั้นแกดก็ต้องได้เยอะแบบฉ่ำดิ
แกด ใช่แกดก็เอาเรื่องอะดิ
ขิงปะขิงปะ
ก็ เฮ้ยเอาเรื่องอะเฮ้ยอวดเลยได้ปะวะเราสามารถอวดได้ไหม
อุ๊ย
อวดได้ปะ ก็ยื่นได้ทุกมหาลัยนะแกด
อ่าแกก็ขิงเก
เอ้ย เฮ้ยอันนี้คืออวิดเลยเปล่า
น
ให้รู้บ้างแบบเออให้หญิงอะชอบโชว์โง่ใน stream ไงก็ก็ไม่ได้ทุกอย่างนะ
แต่จริงๆแล้วคือ
ก็ก็นิดนึงแต่มัน <laughs> แต่มันก็มีแต่มันก็มีข้อดีบ้างอ่ะเราก็ยังแบบว่าโดนบังคับให้เรียนหนักอะเนาะนี
แต่ว่าเรียนยันแบบว่าวันอาทิตย์ถึงแบบว่า
่ ใช่ แต่ถ้าถามว่ากลับไปจะจะเรียนแบบนั้นไหมก็ก็ไม่เอาอ่ะ
ถึงปิดเทอม เหนื่อยเกินปะ
อืม มันมันมันเกินไปจริงๆนะ
แต่ก็คุ้มอยู่นะตอนเข้ามหาลัยแบบว่ายืนได้หมดอ่ะ
ใช่มัน มันคุ้มแค่นั้นแหละแต่ถามว่าจบมหาลัยแล้วเราทำงาน
อ่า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 
ก็ไม่ <laughs> ก็ไม่ได้ทำงานตามที่เรียนตรงสายด้วยเอ้าเห็นไหมล่ะ ดังนั้นการเรียนมันก็ไม่ได้ทุกอย่างนะนี่
จบละ ถึงแล้วถึงแล้ว
อ่าถึงแล้วเดี๋ยวให้หญิงขออนุญาตไปปรึกษาเขาก่อนนะว่าอุปกรณ์ของห้างหญิงอะมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่าอะ
มันมีค่ะ
<laughs> มันมีใช่
มันมีค่ะ
มีแน่นอนนะเดี๋ยวขอไปปรึกษาก่อนนะ
อืม
ก็ไปร้าน Big Camera มาเสร็จแล้วฮะไม่ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าซ่อมหรือเปล่าแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะอ่ะตอนแรกก็คือห้างหญิงอะใช้กล้องไม้เซลฟี่ไม่ได้คือมันเชื่อมต่อบลูทูธกับคาเมล่าไม่ได้นั่นแหละสิ่งที่เขาแก้ก็คือ
อืม
เออคือแบตของไม้เซลฟี่มันหลวม
แบตมันหลวม
แล้วเขาก็แก้โดยการเอาทิชชู่ไปยัดแบต ให้มันแน่นขึ้นอย่างเงี้ยเออก็ไม่รู้ว่ามันเป็นมันมันซ่อมปะวะเออแล้วมัน
มันได้ปะวะ
นั่นดิมันมันได้ไหมวะทุกคนคิดว่าไงแต่เราไม่ไม่ได้ซีเรียสนะเออก็ไม่เป็นไรแต่
ไม่ซีเรียสแต่ว่าไม่แต่ถ้าเกิดแบตเราหมดอ่ะอยู่ต้องเปลี่ยนแบบใช้ทิชชู่ยัดอีกเอ้ยใช้กระดาษยัด
นั่นดิ
something มันก็จะแบบ อาจจะได้มาหาเขาอีก
อืม อาจจะต้องทำเองจนกว่ามันจะได้อย่างนี้หรอแต่ว่าถ้ามันเชื่อมบลูทูธไม่รู้อ่ะ
เออจนกว่ามันจะได้อะ แต่มันก็ไม่ได้จำเป็นกับเราขนาดนั้น
แต่ถามที่เออถามว่ามันมันไม้เซลฟี่เนี้ยจำเป็นหรือเปล่าก็
ก็ไม่ค่อย
หมายถึงฟังก์ชันการกดถ่ายกดอะไรนู่นนี่นั่นจากไม้เซลฟี่ก็ไม่ขนาดนั้นเนาะก็แค่ใช้นี่ฮะอ่าถ้ามีใครสนใจเข้ามาให้เรา
เราอืมอืมอืม
รีวิวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็ง่ายๆถูกต้อง
ช่วยไหมอันนี้หน่อยก็ได้นะมันแบบว่า
ไม่มีปัญหาเลยใช่อืม
พร้อมนะคะ
<laughs> จริงพร้อม โอเคฮะเดี๋ยวเราไป central embassy กันนะ central embassy เอมบาซีโอเคเจอกันฮะ
ไปไหนต่อไปไหนต่อเอมบ s ซีโอเคโอเค
อ่า น้องห้ะหงิงก็มาถึงห้างเอมบาซีนะนี่สวยงาม เฮ้ยสวยไหมล่ะ ไอ้ยา อ่ะ ก็ ที่ห้ะหงิงจะขึ้นไปนะจะขึ้นไปชั้นบนๆอ่ะเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูแล้วกันว่าข้างบนมันเป็นยังไงนะอ่ะนี่เช็คอินกันสักหน่อย ดูฮะดูฮะ
เช็คอินจ้า
อ่า นี่แสงอย่างสวย เออถ้าจะถ่ายรูปอ่ะจริงๆอ่ะแนะนำมาตอนกลางคืนดีกว่า
นี่
ใช่ไหมดูดิ เฮ้ย คือหน้าเนียนเพราะเราใช้ อืมฟิลเตอร์แล้วก็แสง
วิแสงฉ่ำมาก
สักวันหนึ่ง สักวันหนึ่งเราจะมี
มีอะไร
ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับผิวหน้าหรือเปล่านะ เราจะได้ไม่ต้องใช่เราจะได้ไม่ต้องมาพึ่งแสงไฟอย่างนี้ล่ะ
มาได้ โอ้ไม่ต้องใช้ฟิลเตอร์หรือเปล่า
เออเฮ้ย
หน้าใส
นะ อ่ะ ฮะเดี๋ยวพาไปดูข้างบนนะอ่ะ ก็คือนี่ฮะเราก็อยู่ที่ชั้นสาม เอมบาซีนะห้างที่
มาสิ่งบ่อยที่สุดละ
เอออ่ะอย่างตัวอย่างอย่างร้านยูนิโคอย่างเงี้ยฮะคนไม่มีเลยนะร้านซาร่าก็ด้วยฮะร้านซาร่าคนก็ไม่มีแต่คือของมันเยอะมากเลยนะซึ่งให้หญิงคิดว่าที่มันคนน้อยอย่างเงี้ยเพราะคนกลัวปะ
กลัวอะไรอ่ะ
แบบว่าอ่ะเพราะว่า จุดเด่นของห้างเนี้ยก็คือแบรนด์เนมใช่ไหมแบรนด์เนมแบบว่าแบรนด์เนมเพราะว่าชั้นหนึ่งชั้นสองอ่ะจะเป็นเออแบรนด์เนมตะโกนฮะเป็น
อืม มันเนมตะโกน
high-end แบบหมดเลยเออเป็นของที่แบบว่า ห้ะหงิงไม่มีปัญญาเอื้อมถึงอดีตชาติเนี้ย โอ้ยโอเคฮะเดี๋ยวห้ะหงิงก็จะไปต่อแล้วฮะเฮ้ย
เข้าซาร่าเข้าซาร่า
โอเคฮะเดี๋ยวห้ะหงิงก็จะขอ ทำธุระอะไรแถวนี้แป๊บหนึ่งแล้วจะขึ้นไปชั้นชั้นห้าฮะอ่ะ
ชั้นห้า
เราก็เจอกันที่ชั้นห้านะ นะฮะนี่ฮะมาถึงละนี่ผู้ดีไหมล่ะ เฮ้ยนี่ปึ้ง เข้ามาเลยฮะ อันนี้ก็คือเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะที่ห้ะหงิงมา อืมแต่ห้ะหงิงก็ไม่รู้ว่าจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอคัดไปตอนที่หาที่นั่งได้แล้วนะโอเคมะ อ่ะก็เมื่อกี้ สรุปว่าไม่ได้เข้าร้านเขานะ
เข้าแต่ไม่ได้ถ่าย
เออใช่เข้าแต่ว่าเขาไม่ให้ถ่าย เพราะว่าเราน่าจะดูจนนะเขาน่าจะมองออกว่าห้ะหงิงอะไม่มีเงินจ่ายเขาอะดิ ก็เลยไล่อะไม่เกี่ยวฮะ เออก็คือ จริง ๆแล้วอะ
หยอก
เขาบอกว่าเขามันเป็นกฎใหม่มั้งไม่รู้ว่า
เซ็นสัญญา
เซ็นสัญญากับอินทีเรียว่าจะไม่ให้เกิดการถ่ายวิดีโอใน
ที่
อ่า
คิดว่านะแต่ว่ามันมีเซ็นสัญญา
เออในที่นั้นแล้วอะอืม
something
แต่จริง ๆอะ ที่เราไม่ได้ร้านเมื่อกี้มันก็เป็นข้อดีอยู่เหมือนกันนะ ก็เพราะว่า เสียงเพลงมันดังมาก เออ ใช่ เสียงเพลงมันดังมากเว้ย แล้วทีนี้ก็กลัวลิขสิทธิ์ดิ
น้องห้ะหงิงเลยไปตัดฉ่ำเลย
เออน้องห้ะหงิงก็จะทำยังไงอ่ะ เสียงลิขสิทธิ์อะดิเออก็
โดนแบนรอบสอง
ก็หวั่นๆอยู่ในตอนแรกอ่ะ ก็คือเราเข้าไปนั่งแล้วใช่ไหม แต่ใจลึกๆก็อยากออกนั่นแหละ เพราะมันแพงฮะ โอ้ย
อ่ะเรียบร้อยฮะ ไมค์ก็แบตหมดไปดิ โอ้ย แต่ก็ไม่มีอะไรหรอกฮะ ก็แค่สรุปนะว่าวันนี้เราไปไหนกันมาบ้าง แล้วน้ำฟ้าสวรรค์ก็บอกว่า โอ้หนูสนุกมากๆเลยค่ะ ที่มาได้เล่นกับพี่ห้ะหงิงอะค่ะ ประมาณนี้ฮะ ก็ถ้าอยากให้ห้ะหงิงไป vlog ที่ไหน หรืออยากไปถ่ายอะไรอย่างเงี้ยสามารถพิมพ์มาบอกได้เลยนะทุกคน สุดท้ายก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญฮะ มีแต่ความร่ำรวยขอให้ทุกคนถูกหวยนะ ลาก่อนฮะ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะ ขอบคุณมากฮะ บ๊ายบายฮะ